ยินดีต้อนรับสู่ Daily Ease Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่ชวนคุณมาพบความสบายใจในทุกวัน เพราะเรารู้ว่าความสงบก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการเติบโต มาคุยกันเบาๆ เพื่อใช้ชีวิตที่อ่อนโยนกว่าเดิม คุณเคยรู้สึกไหม ว่าช่วงหนึ่งของชีวิต เราใช้เวลาไปกับการดูแลทุกคน แต่พอวันหนึ่งหันกลับมามองตัวเองแล้วถามเบาๆว่า ฉันลืมดูแลตัวเองไปตั้งแต่เมื่อไหร่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญที่สุดในชีวิต เริ่มต้นดูแลตัวเอง ตอนนี้ยังทันไหม
เรามักเริ่มช้าเพราะอะไร หลายคนรู้ดีอยู่แล้วว่าการนอนให้พอ การกินดีๆ การออกกำลังกาย หรือการพักใจมันสำคัญ แต่ก็มีเสียงในหัวที่พูดว่า ตอนนี้มันช้าไปแล้วมั้ง พออายุเข้าเลข 4 เลข 5 เรามักจะรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม ใจไม่เหมือนเดิม แล้วความรู้สึกแบบนั้นมันทำให้เราไม่กล้าเริ่ม แต่ความจริงคือไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นดูแลตัวเอง เพราะทุกครั้งที่คุณเริ่มดูแลใจและกาย แม้จะช้าแค่ไหน ร่างกายจะตอบรับทันที และใจจะขอบคุณคุณเสมอ
ร่างกายกับจิตใจของเรา มีพลังในการฟื้นตัวได้เสมอ รู้ไหมครับว่า มีงานวิจัยมากมายเลย ที่ออกมาพูดตรงกันว่า ไม่ว่าตอนนี้เราจะอายุเท่าไหร่แล้ว 30 40 50 หรือมากกว่านั้น ร่างกายของเรายังคงสามารถซ่อมแซมตัวเองได้อยู่เสมอ ยกตัวอย่าง คนที่เริ่มออกกำลังกายตอนอายุ 50 ปี ก็สามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และสมรรถภาพของหัวใจได้ เท่ากับคนหนุ่มสาววัย 20 กว่าๆที่เพิ่งเริ่มใหม่เลย มันน่าทึ่งมากใช่ไหม และก็ไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายเท่านั้นนะ ใจของเราก็เหมือนกัน มันสามารถฟื้นตัวได้ด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าเราจะผ่านเรื่องราวหนักๆมา ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความผิดหวัง หรือว่าเพิ่งเจอกับความสูญเสียครั้งใหญ่ สมองของเราก็ยังคงมีความสามารถในการสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาได้ นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมองนั่นเอง แล้วเราจะเริ่มต้นได้ยังไงล่ะ ไม่ยากเลยครับ แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ สิ่งที่ทำได้ง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น หายใจลึกๆ สักวันละ 5 นาที ตื่นเช้ามาหรือก่อนนอนก็ได้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆ ปล่อยออกมา หรือลองเขียนสมุดขอบคุณ จดบันทึกสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม อาจจะเป็นอาหารเช้าที่อร่อย หรือรอยยิ้มจากคนแปลกหน้า หรือแม้แต่การเดินออกไปเจอแสงแดดยามเช้า ออกไปรับแสงธรรมชาติสักเล็กน้อย ให้ร่างกายได้รับวิตามินดี ให้จิตใจได้ผ่อนคลาย สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ ไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว แต่สิ่งที่มันต้องการจริงๆ คือ ความตั้งใจที่จะเริ่มต้นเท่านั้นเอง ความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลง แม้แค่นิดเดียว เพื่อตัวเราเอง เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น เพื่อจิตใจที่แข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่ามันสายเกินไปนะ ร่างกายกับจิตใจของเรา รอให้เราเริ่มต้นอยู่เสมอ เริ่มวันนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปด้วยกัน
วิธีเริ่มดูแลตัวเอง ก็คือเริ่มวันนี้เลย ถ้าตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่ว่า อยากเริ่มดูแลตัวเองแล้วจริงๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี ผมอยากจะชวนให้คุณลอง 3 ขั้นตอนง่ายๆนี้นะครับ มันไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อน และที่สำคัญมันเริ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้ ขั้นที่ 1 ฟังร่างกายของเราก่อน อย่าฝืน อย่าเร่งรีบ แค่หยุดสักครู่ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ร่างกายของเราต้องการอะไรจริงๆ มันอาจจะเป็นการพักผ่อนอย่างเต็มที่สักคืน หรืออาจจะเป็นแค่การเดินช้าๆ สัก 30 นาที ออกไปรับอากาศบริสุทธิ์ข้างนอก บางทีร่างกายเราอาจจะบอกว่า อยากดื่มน้ำเยอะๆ หรืออยากทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น ลองฟัง ลองรับฟัง แล้วอย่าเพิกเฉย ขั้นที่ 2 ดูแลใจของเราให้เหมือนดูแลเพื่อนสนิท ลองคิดดูสิครับ เวลาเพื่อนสนิทของเราทำผิดพลาด เราให้อภัยเขาได้ใช่ไหม เราปลอบโยนเขา บอกว่าไม่เป็นไร มันเป็นแค่เรื่องปกติ ถ้าเราทำผิดพลาด
แล้วทำไมเราไม่ให้อภัยตัวเองบ้างล่ะครับ ทำไมเราถึงพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ด่าตัวเอง ตำหนิตัวเอง จนบางทีมันก็เจ็บปวดเกินไป แค่ลองกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนขึ้นนะครับ บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เราทำได้แล้ว วันนี้เราพยายามมาแล้ว นั่นก็เยี่ยมมากแล้ว การเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเอง มันทรงมากกว่าที่เราคิดนะครับ ขั้นที่ 3 ทำเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ นี่คือกุญแจสำคัญที่สุดเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดในวันเดียว ไม่ต้องตั้งเป้าหมายใหญ่โตจนทำไม่ได้ เพียงแค่ทำวันละนิดเดียว แต่ทำทุกวันอย่างต่อเนื่อง อาจจะเป็นการดื่มน้ำเพิ่มขึ้นวันละแก้ว หรือนอนเร็วขึ้น 15 นาที หรือยืดเหยียดร่างกายตอนตื่นนอนแค่ 5 นาที สิ่งเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ ถ้าทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงจริงๆ ภายในเดือนเดียว จะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น อย่าดูถูกพลังของความสม่ำเสมอนะครับ เพราะมันคือสิ่งที่สร้างนิสัยที่ดี และนิสัยที่ดี คือสิ่งที่สร้างชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาว ดังนั้น เริ่มเลยครับ วันนี้ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอถึงอาทิตย์หน้า เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แต่เริ่มตอนนี้เลย เพราะการดูแลตัวเองไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย มันคือความจำเป็นที่เราสมควรได้รับ บทสรุปของการเริ่มต้นดูแลตัวเอง การเริ่มต้นดูแลตัวเอง มันไม่ได้หมายความว่า เราต้องกลับไปเป็นคนเดิมเมื่อ 20 ปีก่อน ไม่ได้หมายความว่า เราต้องมีหุ่นแบบตอนอายุ 25 หรือต้องมีพลังแบบตอนยังหนุ่มยังสาว แต่มันไม่ใช่เรื่องของการย้อนเวลา แต่มันคือการเริ่มเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง ในวันนี้ ในตอนนี้ ในช่วงเวลาที่เราอยู่ ยอมรับตัวเองในทุกๆด้าน ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน ทั้งความสำเร็จและความผิดพลาด เป็นเพื่อนที่คอยฟัง คอยเข้าใจ เป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจตัวเอง ไม่ใช่เป็นศัตรูที่คอยตำหนิตัวเองอยู่เสมอ และรู้ไหม ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ 30 40 50 60 หรือมากกว่านั้น วันนี้ยังทันเสมอ ทันที่จะเริ่มต้น ทันที่จะเปลี่ยนแปลง ทันที่จะดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ไม่มีคำว่าสายเกินไป ไม่มีคำว่าเราพลาดโอกาสไปแล้ว เพราะทุกวันคือโอกาสใหม่ เพราะทุกวันที่เราเลือกดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายแม้แค่นิดหน่อย การพักผ่อนให้เพียงพอ หรือแม้แต่การพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา ทุกวันเหล่านั้น คือวันที่เรากำลังให้สัญญากับชีวิตว่า เรายังรักมันอยู่ เรายังเชื่อว่าชีวิตนี้มีคุณค่า เรายังเชื่อว่าตัวเองสมควรได้รับสิ่งที่ดีๆ เราสมควรได้รับการดูแล เราสมควรได้รับความรัก แม้จะเป็นความรักจากตัวเราเอง ดังนั้น เริ่มวันนี้เลย ไม่ต้องรอให้ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบ เพราะจุดที่สมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง เพราะแค่เริ่มที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง นั่นก็เพียงพอแล้ว เพราะเมื่อเราดูแลตัวเองด้วยความรัก ชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป ทีละก้าว ทีละวัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่สวยงามที่สุด